เวลา คำง่ายๆแต่แฝงด้วยความลึกลับมากมายในเอกภพของเรา หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงมี หกสิบ นาที โลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือจะเอาให้เป๊ะๆคือ ยี่สิบสาม ชั่วโมง ห้าสิบหก นาที และอีก สี่ วินาที โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน แล้วเวลามาจากไหน ใครคือผู้สร้างเวลา สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่องดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมานำเสนอ สามารถสมัครเป็นประชากรดาวลูกเป็ดได้ที่ปุ่มสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท หรือกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปวิดีโอ มาเป็นพลเมืองดาวลูกเป็ดกันเยอะๆนะครับ เราเกิดมาในยุคที่มนุษย์รู้จักคำว่าเวลาแล้ว เรารู้ว่าโลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลานานเท่าไหร่ เรารับรู้ว่าอดีตที่ผ่านมาของอารยธรรมมากมาย ผ่านมาแล้วกี่พันปี เราใช้เวลาไปกับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา ตั้งแต่เกิดครบรอบหนึ่งปี ไปจนสิ้นสุดอายุขัยของมันเอง เราอยู่กับเวลาในทุกๆวินาทีที่เราก้าวเดิน แล้วเราเคยตั้งคำถามหรือไม่ว่า เวลาคืออะไร ใครคือผู้กำหนดเวลา และจุดเริ่มต้นของเวลาเกิดขึ้นได้อย่างไร เวลาในมุมมองหนึ่งอาจกล่าวว่า เป็นองค์ประกอบพื้นฐานหนึ่งของจักรวาล ในเหตุการณ์ต่างๆ ดำเนินอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นแนวคิดของไอแซคนิวตัน อีกมุมมองหนึ่งกล่าวว่า เวลาเป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมาเช่นเดียวกับพื้นที่หรือสเปซ และตัวเลขมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นเป็นลำดับ แต่ไม่ได้หมายความว่า เวลากับเหตุการณ์เหล่านั้นจะรวมอยู่ด้วยกัน ซึ่งเป็นแนวคิดของ อิมานูเอล คาน และกรอฟฟิสไลนิส บางครั้งในมุมมองของทั้งสองที่เกี่ยวกับเวลา ก็ยังมีความน่าสับสนอยู่ไม่น้อย จึงมีการนิยามโดยการปฏิบัติ ความหมายของการดำเนินงานหรือ Operation Definition ซึ่งมักใช้การเคลื่อนที่หรือการเปลี่ยนแปลงแบบคาบของวัตถุที่จะนับมาเป็นตัววัดเวลา เช่น ดิถี หรือข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ การแกว่งของลูกตุ้ม หรือการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ เพื่อใช้ยืนยันการนับเวลานั่นเองครับ และบางครั้งก็เป็นอีกสาขาหนึ่งของวิทยาศาสตร์ ปรัชญา ศิลปศาสตร์ และแต่ละสาขาก็มีมุมมองต่างๆ เกี่ยวกับเวลาออกไป เช่นวิชาเศรษฐศาสตร์อาจมองว่าเวลาเป็นเงินเป็นทองก็ได้ครับ ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้คำนิยามของเวลาว่า ชั่วขณะความยาวนานที่มีอยู่หรือเป็นอยู่ โดยนิยามกำหนดขึ้นเป็นครู่ คร่าว วัน เดือน ปี เป็นต้น เวลาหรือ time เป็นหนึ่งในปริมาณพื้นฐานที่มีอยู่อย่างน้อยนิด ปริมาณมูลฐานเหล่านี้ไม่สามารถถูกนิยามได้จากปริมาณอื่นๆ โดยเพราะความเป็นพื้นฐานที่สุดของปริมาณต่างๆที่เรารับรู้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องวัดปริมาณเหล่านั้นแทนการนิยาม ในอดีตเมื่อ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมสุเมเรียนได้ใช้ระบบเลขฐาน หกสิบ เป็นหลักในการวัดเวลา ในบางปริมาณเช่น หกสิบ วินาที เท่ากับ หนึ่ง นาที และ หกสิบ นาที เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง ทว่าบางปริมาณก็ยึดเลข สิบสอง และ ยี่สิบสี่ เป็นหลักคือชั่วโมง ซึ่ง สิบสอง ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่ง กลางวันโดยประมาณ และ หนึ่ง กลางคืนโดยประมาณ และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่ง วัน ซึ่งเราก็ใช้ระบบที่ชาวสุเมเรียนคิดไว้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ในอดีตมีการใช้นาฬิกาแดด ซึ่งประกอบด้วยแท่งวัตถุรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะทำให้เกิดเงาบนขีดที่ขีดไว้บนแท่นของนาฬิกาแดด แต่นาฬิกาแดดต้องอาศัยการปรับเทียบกับละติจูด จึงจะสามารถบอกเวลาท้องถิ่นได้ถูกต้อง อิตาลีบันทึกว่านาฬิกาแดดเรือนแรกในกรุงโรมถูกปล้นมาจากเมืองกาตาเนียที่เกาะซิซิลีทางตอนใต้ของอิตาลีเมื่อราว สองร้อยหกสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล แต่ให้เวลาไม่ถูกต้อง จนกระทั่งมีการปรับเทียบกับละติจูดของกรุงโรมเมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล จากนั้นจึงมีการยึดเวลาเที่ยงตรง คือเวลาที่เงาของนาฬิกาแดดสั้นที่สุดเป็นเวลาเปิดศาลสถิตยุติธรรมในกรุงโรม เครื่องมือวัดเวลาอีกชนิดที่แม่นยำก็คือนาฬิกาน้ำ ซึ่งคิดค้นครั้งแรกในอียิปต์ ต่อมาก็เป็นที่แพร่หลายเนื่องจากสามารถใช้วัดเวลาในตอนกลางคืนได้ ทว่าต้องมียามรักษาเวลาคอยเติมน้ำมิให้พร่องอยู่เสมอ กล่าวว่าเพลโตได้ประดิษฐ์นาฬิกาน้ำสำหรับปลุกนักเรียนของเขาให้ตื่นขึ้น โดยอาศัยหลักการของการเติมน้ำลงในภาชนะทรงกระบอก โดยในภาชนะนั้นจะมีภาชนะใส่ลูกตะกั่วหลายๆลูก ซึ่งถ้ามีน้ำมากจนล้น ลูกตะกั่วก็จะตกลงใส่ถาดทองแดง เกิดเสียงดังขึ้น เครื่องมือวัดเวลาอีกชนิดคือ นาฬิกาทราย นิยมใช้ในการสำรวจระยะทางไกลๆ เพราะพกพาง่าย ไม่คลาดเคลื่อน เฟอร์ดินานด์ มาเจลลัน นักสำรวจชาวโปรตุเกส ได้ใช้นาฬิกาชนิดนี้ในการสำรวจของเขามาแล้ว ธูปหรือเทียนสามารถที่จะใช้เป็นนาฬิกาได้ โดยเฉพาะก่อนที่จะมีนาฬิกาที่มีกลไกชัดเจนดังเช่นปัจจุบัน ในปัจจุบันเราใช้นาฬิกาที่มีกลไก ซึ่งก็สามารถทำได้หลายวิธี เช่น ใช้ไฟฟ้า ใช้สปริง หรือลูกตุ้ม ขับเคลื่อนเข็มนาฬิกาให้บอกเวลาได้ ทั้งนี้ยังต้องมีโครโนมิเตอร์สำหรับปรับเทียบเวลา โดยเฉพาะนาฬิกาข้อมือแบบใช้กลไก ในปัจจุบันนาฬิกาที่แม่นยำที่สุดคือ นาฬิกาอะตอม ซึ่งใช้ปรับเทียบนาฬิกาชนิดอื่นๆ และรักษาเวลามาตรฐานไว้ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ทำให้ปัจจุบันเราสามารถใช้ระบบชี้ตำแหน่งบนพื้นผิวโลก ร่วมกับโปรโตคอลเครือข่าย Network Time Protocol เพื่อช่วยในการรักษาเวลาทั่วโลกให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ในพระคัมภีร์เก่าชื่อ เอลเคลไซแอสเตส ซึ่งในอดีตเชื่อว่าเขียนโดยกษัตริย์โซโลมอน เก้าร้อยเจ็ดสิบถึงเก้าร้อยยี่สิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ได้เขียนเกี่ยวกับเวลาไว้ดังนี้ เวลาถูกความหมายไว้สำหรับทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใต้ฟ้าล้วนเกี่ยวพันกับเวลาหมด เวลาที่จะเกิด เวลาที่จะตาย เวลาที่จะปลูก และเวลาที่จะถอน เวลาที่จะฆ่า และเวลาที่จะเยียวยา เวลาที่จะทำลาย และเวลาที่จะสร้างใหม่ เวลาที่จะร้องไห้ และเวลาที่จะหัวเราะ เวลาที่จะไว้ทุกข์ และเวลาที่จะใช้เต้นรำอย่างมีความสุข เวลาที่จะขว้างก้อนหิน และเวลาที่จะเก็บก้อนหิน เวลาที่จะโอบกอด และเวลาที่จะปฏิเสธการโอบกอด เวลาที่จะค้นหา และเวลาที่จะหยุดค้นหา เวลาที่จะเก็บไว้ เวลาที่จะทิ้งขว้างมันไป เวลาที่จะแยก และเวลาที่จะร่วม เวลาที่จะเงียบ และเวลาที่จะพูด เวลาที่จะมีศึก และเวลาที่จะอยู่อย่างสงบ ประมาณ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล เฮราคลิตัส นักปราชญ์ชาวกรีกกล่าวว่า ทุกสิ่งไหลไปเรื่อยๆ ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนไหลไปตามทาง ไม่มีสิ่งใดคงที่ ถ้าเจ้าจะก้าวไปในท้องน้ำสองครั้งนั้น ไปเอาน้ำและก็ไปแช่น้ำเล่นนั้น หาทำได้ไม่ เวลาเป็นเด็กน้อย ซึ่งเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างให้ไหลไป ดังนั้น อำนาจของกษัตริย์ก็เป็นเพียงของเล่นเด็กเท่านั้น ไอแซค นิวตัน คิดว่าเวลาและพื้นที่สเปซเป็นมิติสำหรับทุกเหตุการณ์ต่างๆ ดังที่เขาได้กล่าวไว้ว่า ความสมบูรณ์ ความจริง และเวลาทางคณิตศาสตร์ โดยตัวมันเองและธรรมชาติของตัวมันนั้น ถ้าไม่คิดสิ่งอื่นใดภายนอก มันไหลอย่างสม่ำเสมอ และเรียกการไหลนั้นว่า ระยะเวลา ความสัมพันธ์ ความเป็นจริงที่เห็นได้ เป็นการมองที่ภายนอกเท่านั้น คือมองว่าระยะเวลาเคลื่อนที่ได้ เช่น ชั่วโมง วัน เดือน และปี สิ่งเหล่านี้มักใช้แทนเวลาอันแท้จริง ไอน์สไตน์คิดว่าเวลามีความสัมพันธ์กับความเร็วแสง กล่าวคือ หากแสงเดินทางช้าลง ก็จะไปดึงเวลาให้เดินเร็วขึ้น เพื่อชดเชยกับความเร็วแสงที่สูญเสียไป ทำให้แสงเดินทางด้วยความเร็วที่คงที่อยู่ตลอดเวลา โดยปัจจัยที่ทำให้แสงเดินทางช้าลง เช่นแรงโน้มถ่วง ในที่ที่มีแรงโน้มถ่วง เวลาจะเดินเร็วกว่าในที่ที่ไม่มีแรงโน้มถ่วง ซึ่งจากทฤษฎีของไอน์สไตน์ทำให้พบว่า การส่งดาวเทียมขึ้นไปนอกโลก เพื่อรายงานผลกลับมายังพื้นโลก ต้องหักค่าความต่างของเวลาออกไป เพื่อให้ข้อมูลที่ส่งมาเป็นข้อมูลที่เป็นจริง ทว่ากรอฟฟิสไลนิสคิดว่าเวลากับพื้นที่เป็นเพียงสิ่งที่สมมุติขึ้นเท่านั้น ซึ่งเราใช้อธิบายความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์ต่างๆรอบตัวเรา ในวิชาจิตวิทยาว่าหลายคนมีมุมมองต่อระยะเวลาแตกต่างกันออกไป เวลาอันยาวนานอาจดูแสนสั้นเหลือเกินสำหรับบางคน แต่อาจจะยืดยาวเสียจนทนไม่ได้สำหรับบางคนเช่นเดียวกัน เมื่อคนเราแก่ตัวขึ้นมา อาจจะมองว่าช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็วเหลือเกิน แทนที่จะคิดว่าเวลาผ่านไปนานแล้ว อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวว่า เมื่อเรานั่งใกล้ผู้หญิงที่หน้าตาน่ารักสักชั่วโมง เราก็คิดว่านี่แค่เวลาแค่นาทีเดียว ถ้าเราอังมือเข้าใกล้เตาร้อนๆสักนาที เราก็จะคิดว่านี่มันผ่านมานานหนึ่งชั่วโมงแล้ว สิ่งที่มีปฏิกิริยากับเวลา นั้นไม่เกี่ยวข้องกับเวลาโดยรอบ แต่จะส่งผลเฉพาะต่อสิ่งนั้นๆ สิ่งที่เข้าใจได้ในตอนนี้คือ ตัวตนและผลของมัน หากเรือลำหนึ่งที่กำลังเคลื่อนที่อยู่กลางทะเล ถูกเร่งด้วยความเร็วคูณสอง เหมือนการเร่งภาพในวิดีโอ ทั้งคนและสัตว์ การเคลื่อนไหว ความคิด ทฤษฎี และสรรพสิ่งในเรือลำนั้นจะไม่รู้สึกว่าผิดแปลกไปเลย และเรือลำหนึ่ง ซึ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่กลางทะเลเช่นเดียวกัน ถูกทำให้ช้าเหมือนกับการสโลว์ภาพในวิดีโอ ทุกสิ่งนั้นก็มีผลจะไม่แตกต่างกับเรือลำแรก ทั้งที่ฐานเวลานั้นแตกต่างกัน หากเรือสองลำอยู่ในสายน้ำเดียวกัน เวลาโดยรอบนั้นจะผกผันเกินความที่จะเป็น ฉะนั้นแล้ว โดยส่วนมากเรือสองลำที่มีอยู่จึงแยกออกจากกันเกือบสิ้นเชิงอย่างใกล้เคียงถัดไปเรื่อยๆ นั้นเรียกว่ามิติ ส่วนมากไม่สามารถอยู่ในสายน้ำเดียวกันได้ สิ่งที่มีปฏิกิริยากับเวลาได้มีอยู่ไม่กี่สถานะ เริ่มจากน้อยไปมาก คือมวล พลังงาน แสง และผลของแสง ก็แปลกดีที่ทุกสิ่งจะวกกลับไปให้สมดุลในระดับหนึ่ง คือผลของแสงที่เกิดจากแสง สร้างมวล มวลสร้างพลังงาน พลังงานสร้างแสง และแสงสร้างผลของแสง ผลของแสงที่ว่านี้ไม่เหมือนกับที่ต้นไม้ได้รับแสงเพื่อประโยชน์ อย่างนั้นเรียกว่าประโยชน์จากแสง และไม่ว่าความหมายของเวลาคืออะไร ที่แน่ๆ คือเราล้วนเกิดมาเกี่ยวข้องกับเวลาในทุกๆวินาที ในทุกวันเราออกไปทำงานตอนเช้า กลับบ้านตอนค่ำ นอนตอนกลางคืน ไปเที่ยวเล่นวันพักผ่อน ฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบห้า ปี หรือ แปดสิบ ปี ล้วนแล้วแต่ใช้เวลาในการนับทั้งนั้น และไม่ว่าผู้สร้างเวลาคือใคร แต่เราบอกได้อย่างเดียวว่า สิ่งเดียวที่จะคงอยู่ตลอดไป ไม่มีวันสูญหายไปไหน นั่นคือเวลา และเวลามีกฎตายตัวอยู่ข้อหนึ่ง ที่เราไม่สามารถทลายกฎนี้ได้ คือเวลาไม่เคยเดินถอยหลัง และมุ่งหน้าเดินต่อไปอย่างไม่ท้อถอย ตราบนานแสนนาน ในตอนนี้ช่องดาวลูกเป็ดสามารถเปิดให้คุณผู้ฟังสนับสนุนด้วยการกดสมัครสมาชิก เริ่มต้นเพียงเดือนละ ห้าสิบ บาท หรือกดปุ่มขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอของเรา หรือคุณผู้ชมสามารถสนับสนุนได้ที่ คิว อาร์ Code บนหน้าจอ เพื่อสนับสนุนเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาสาระดีๆมาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สำหรับคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกัน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ